สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 274 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นพระรอดหลังปั๊มวัดมหาวัน จังหวัดลำพูน ปี 2525 เนื้อดินปลุกเสกพิธีใหญ่มาก น่าเก็บน่าบูชาค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มวัดนะคะ วัดมหาวันนะคะ พระสวยพระเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระรอดหลังปั๊มวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ 200 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายปี 2515 หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดด้านหลังสภาพสวย ตอกโค้ดด้านหลังนะคะ สภาพสวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รุ่นสุดท้าย สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงร.9 ปี 2539 เนื้ออัลปาก้า สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงร.9 นะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อสุขวัดโพไซทอง จังหวัดบุรีรัมย์เนื้อทองแดงหลังยันไม่ทราบปีสร้างสภาพสวย เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ น่าเสียดายไม่ทราบปีสร้างค่ะ ถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะสำหรับเหรียญลูกไข่หลวงพ่อสุขวัดโพไซทองจังหวัดบุรีรัมย์สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะเก็บหน้าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธวัดหนองอีดุกจังหวัดชัยนาทปี 2525 เนื้อทองแดงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสกสภาพสวย สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธวัดหนองอีดุกจังหวัดชัยนาทนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามร่วมปลุกเสกนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระสมเด็จพระนเรศวรเผด็จศึกปี 2507 ปลุกเสกวัดศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกเนื้ออัลปาก้าสภาพสวย สภาพสวยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญพระสมเด็จพระนเรศวรเผด็จศึกนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ปี 2512 ออกวัดจันนิมิตรเนื้อทองแดงสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าบูชามากเลยนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธ25 ศตวรรษเนื้อชินปี 2500 ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพใช้นะคะแต่พิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญพระพุทธ25 ศตวรรษเนื้อชินปี 2500 ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเคลือบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยา ปี 2551 สภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ พระสวยพระสมบูรณ์ค่ะ ขึ้นชื่อว่าขุนแผนนะคะ มหาเสน่ห์เมตตาบารมีสูงนะคะ อยู่ยงคงกระพันนะคะสำหรับพระขุนแผนนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะค่ะสำหรับพระขุนแผนเคลือบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะ สวยเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรี ปี 2550 ฝังตะกรุดทองคำ1ดอก ตะกรุดเงิน1ดอก ขนาดพระ2 คูณ 2 นิ้ว ปิดทองในพิมพ์ สภาพสวย สวยมากเลยนะคะ พื้นสีดำองค์พระปิดทองในพิมพ์นะคะ พระสวยพระเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะคะ เดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อปงวัดธรรมเจดีย์จังหวัดสิงห์บุรี ปี 2533 เนื้อทองผสมสภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมนะคะ เขาจะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อปงนะคะ รุ่นแรกวัดธรรมเจดีย์นะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บน่าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนผสมเกศาหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ปี 2517 สภาพสวยเดิม สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะ ค่อนข้างที่จะหายากค่ะ วันนี้ก็จัดมาให้ถึง2องค์นะคะ สวยทั้งคู่ค่ะ หายากนะคะ เห็นไหมคะ พระสวยทั้งคู่นะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงปู่แหวนนะคะ สวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละ450ค่ะท่านใดรับ2องค์ก็จะอยู่ที่900นะคะ เลือกได้นะคะ จะรับองค์ไหนหรือรับคู่ก็ได้ค่ะ สวยเดิมเหมือนกันทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนอุ้มไก่เนื้อดินหลังรูปเหมือนหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินวัดไพพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษปี 2519 สภาพสวยหายากน่าบูชามากค่ะ สภาพสวยนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนอุ้มไก่เนื้อดินหลังรูปเหมือนหลวงปู่สวงนะคะสวยๆเดิมๆหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบที่สภาพสวย ไม่ทราบที่นะคะเนื้อเก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งมากเลยนะคะถ้าท่านใดเห็นแล้วทราบที่ก็จัดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงเก่าจัดไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นลูกอมพระสังกัจจายรุ่นแรกเนื้อทองทิพย์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี 2553 ต่อโค้ดวถอที่แขนองค์พระ อุดกิ่งใต้ฐานสภาพสวย สวยมากเลยนะคะสวยน่ารักนะคะสำหรับพระสังกัจจายองค์เล็กๆแบบนี้นะคะน่ารักน่าเก็บน่าใช้นะคะ เห็นไหมคะ น่ารักจริงๆนะคะสวยด้วยค่ะค่ะสำหรับพระสังกัจจายนะคะหลวงพ่อเพี้ยนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆน่ารักน่าเก็บน่าใช้จริงๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายขาวดำหลวงพ่อพ้าวัดโคกดอกไม้จังหวัดชัยนาทหลังปั๊มตาเลี่ยมพลาสติกเดิมๆจากวัดสภาพสวย สภาพสวยสภาพสมบูรณ์นะคะ เดิมๆจากวัดนะคะ น่าเก็บน่าใช้นะคะที่สำคัญถ้าท่านใดรับไปนะคะก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับรูปถ่ายขาวดำหลวงพ่อพ้าวัดโคกดอกไม้นะคะสวยๆเดิมๆบานนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดสมเด็จข้าวสารหินวัดระฆังกรุงเทพรุ่นอนุสรณ์123 ปีสมเด็จโตปี 2538 กล่องเดิมครบชุด3องค์ สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยหมดเลยนะคะสวยสมบูรณ์ทุกองค์นะคะ1ชุดก็จะมีด้วยกัน3องค์นะคะรู้สึกจะเป็น3เนื้อนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาชมทีละองค์ค่ะองค์แรกนะคะสวยสมบูรณ์นะคะ สีขาวใสนะคะ องค์ที่2นะคะสวยค่ะ องค์ที่3นะคะองค์ที่3ก็สวยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับพระชุดสมเด็จข้าวสารหินวัดระฆังกรุงเทพรุ่นอนุสรณ์123 ปีสมเด็จโตนะคะสวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่ชุดละ350ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆราคาก็เบานะคะสำหรับ1ชุดอยู่ที่350น่าใช้น่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพเนื้อผงหน้ากากเงินรุ่นโคตรมหาเศรษฐีปี 2550 ปลุกเสกวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่องเดิมสวยมาก น่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยมากเลยนะคะเป็นจตุคามรามเทพเนื้อผงหน้ากากเงินนะคะรุ่นโคตรมหาเศรษฐีนะคะ หน้ากากเงินสวยมากนะคะ เนื้อผงก็สวยสมบูรณ์นะคะ สวยไปหมดเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับจตุคามรามเทพเนื้อผงหน้ากากเงินรุ่นโคตรมหาเศรษฐีนะคะปลุกเสกวัดมหาธาตุวรวิหารนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น จตุคามรามเทพเนื้อผงหน้ากากกระไหลทองรุ่นโคตรมหาเศรษฐีปี 2550 ปลุกเสกวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพสวยกล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับองค์นี้นะคะก็จะเป็นเนื้อผงเป็นหน้ากากกระไหลทองนะคะสวยมากเลยนะคะสวยเดิมน่าใช้น่าสะสมนะคะคู่กันเลยนะคะเมื่อกี้เป็นหน้ากากเงินนะคะองค์นี้ก็จะเป็นหน้ากากกระไหลทองนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับจตุคามรามเทพเนื้อผงหน้ากากกระไหล่ทองนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดหลวงพ่อโตก้าวหน้าวัดอัมพุทธารามจังหวัดปทุมธานีปี 2557 ครบชุด 1 ชุดก็จะมีทั้งหมด 9 องค์นะคะพร้อมกล่องเดิมๆน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะสภาพสวยทุกองค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยทุกองค์เลยนะคะสวยสมบูรณ์นะคะมีทั้งหมด9องค์นะคะ ดูความสวยนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะพระไม่ได้ใช้เลยนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเหมือนกันทุกองค์นะคะ9องค์นะคะด้านหลังเหมือนกันหมดนะคะแล้วสวยสมบูรณ์ทุกองค์นะคะไม่มีซ่อมไม่มีชำรุดนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดหลวงพ่อโตก้าวหน้าวัดอัมพุวรารามนะคะ1ชุดจะมีทั้งหมด9องค์นะคะสวยสมบูรณ์หมดสำหรับชุดนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะราคาเบามากเลยนะคะ350ได้ถึง9องค์นะคะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะจะเก็บไว้ใช้เก็บสะสมหรือว่าเก็บไว้มอบให้ใครได้หมดเลยนะคะพระสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระชุดสมเด็จกำลังแผ่นดินนะคะ ทรงจิตรลดาวัดเกาะแก้วอรุณครามจังหวัดสระบุรีปี 2544 ครบชุด 19 องค์กล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะ สำหรับชุดนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 19 องค์นะคะเยอะมากเลยนะคะที่สำคัญราคาเบาค่ะแล้วก็มีด้วยกันหลายพิมพ์มากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะพระสวยพระเดิมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราชมไปทีละองค์แบบนี้นะคะเพราะว่าเยอะมากเลยนะคะถึง19องค์นะคะ สวยทุกองค์สมบูรณ์ทุกองค์นะคะ องค์กลางก็จะเป็นองค์ใหญ่มากเลยนะคะ เป็นพระพุทธฐานบัวนะคะสวยค่ะ องค์ใหญ่นะคะสำหรับองค์กลางนะคะ เห็นไหมคะ สวยสมบูรณ์ทุกองค์นะคะ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมหรือจะไว้มอบให้เป็นที่ระลึกแก่ญาติพี่น้องได้หมดเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สวยสมบูรณ์ทุกองค์นะคะ ด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันทุกองค์นะคะเห็นไหมคะ สวยมากนะคะน่าเก็บน่าสะสมน่าใช้นะคะ บอกแล้วว่าจะนำไปมอบให้ท่านใดก็ได้นะคะ สุขกายสบายใจเลยนะคะ พระสวยเป็นชุดแบบนี้ ค่ะสำหรับพระชุดสมเด็จกำลังแผ่นดินทรงจิตรลดานะคะ สวยๆเดิมๆครบชุด 19 องค์นะคะ พร้อมกล่องเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ ถูกมากเลยนะคะ 450 ได้ถึง 19 องค์ค่ะ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ